สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ วานข้าวนะฮะนี่เป็นข้าวหอมนิลนะครับ ข้าวหอม ออกแนวคล้ายๆกับไรซ์เบอร์รี่นะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยว นาปีที่แล้วก็ลงปลูกนะฮะ นาปรังบ้างนะครับ นี่คือผลงานของปีที่แล้วนะฮะไม่ใช่สิผลงานเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เป็นข้าวหอมมะลินะฮะทำ2 ไร่นะครับ แต่นี่ก็รวมตัวกับ ป้ากับพี่เขยนะครับ มาทำนาปรังกันนะครับ อันนี้ก็คือข้าวหอมมะลินะครับ ได้มาทั้งหมด 27 กระสอบครึ่งนะครับ จากนา 2 ไร่นะครับ 2 ไร่นิดๆนะครับ เป็นนาอินทรีย์ 100% ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยเคมีหรือว่าใช้ยาฆ่าหญ้าหรือว่าอะไรในสักอย่างนะครับ ทีนี้ก็จะมาลองทำ เป็นนาปรังแบบเดิมนะครับ แต่ก็ได้มาช่วยเฉพาะช่วง <laughs> ที่หยุดเท่านั้นนะฮะ อันนี้คือข้าวนะ มีแต่คนชมว่าไม่ได้ใช้ปุ๋ยทำไมมันได้เยอะนะ ก็ไม่เชิงว่าเยอะนะครับ แต่ ในการลงทุนที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะฮะมันก็จะ คุ้มมากกว่านะครับ แล้วก็ปลอดภัยมากกว่า แต่นี้ก็ตีดินมาเรียบร้อยนะครับ สูบน้ำต่อกันนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้หว่านนะครับหว่านแล้ว ก็คืออันนี้ก็น่าจะหว่านแล้วรอบหนึ่งนะฮะนี่ก็สูบไปนาต่อไปนะฮะนี่เป็นของพี่เขยนะครับ สูบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตีดินมาตีดินเสร็จแล้วก็หว่านไปเลยนะครับ ข้าวเราก็เอาไปแช่มาสัก 2 คืนนะครับ ก่อนที่เอามาหว่านแบบนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องตีกลบอีกรอบนะครับ ก็หว่าน กับดินที่เราตีโรตารี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเรามีเครื่อง <laughs> สีข้าวนี่แหละเป็นเหตุทำให้เราต้องมาทำข้าวทำนาอินทรีย์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ได้มานะครับผม ลองติดตามดูว่ามันจะได้ยังไงนะครับ สวัสดีครับ